ครับ สวัสดีครับวันนี้ เจอกันอีกแล้ว วันนี้มาดูการขึ้น รถเกี่ยวขึ้นเทรลเลอร์ ก็ เราคนนครสวรรค์ครับ จะพูดแบบเหนือนิดนึง ประมาณเนี้ยครับ เราเจ๊ผู้เสียภูครับ ทีมงานตัวดำนี่ครับ เจ๊ผู้ขับ ก็ ติดตาม รับชม ถ้าชอบคลิปผมนะครับ วันนี้เกี่ยว61 7ไร่ได้8เกียนครับ เราก็ ว่ามาดู ได้ข้าวดีมากครับเจ้านี้ อยู่หลังวัดเทพครับ เนี่ยครับ ขึ้นแบบดูกระจกครับ ไม่มีคนโบก เด็กอายุ15ขึ้นครับเทรลเลอร์ แบบไม่ต้องโบกเลยนะครับพี่น้อง เนี่ยครับ ตัวนี้เป็นบิ๊ก37โซ่ D2 โซ่45ข้อครับ นะครับขึ้นหนักกว่ามาก เครื่อง 6M61 ครับ รถเทรลเลอร์ F18 ครับ เครื่อง185นะครับ กระบอก บันไดเป็นกระบอก ของใครของมันนะครับ มันก็เลยขึ้นไม่พร้อมกันเนาะ ถ้าชอบคลิปผมเจ๊ฟูเสียภูทีมงานตัวดำขอบคุณครับ